เอาเดี๋ยวเต้นเพลงหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกส่ง I love you อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้รู้ ว่าอยู่ที่แต่จะต้องคู่ตีต่อให้ฉลามขึ้นบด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  เอามานี่ หืม หืม นี่